อาหารครบแล้วนะคะ รบกวนชำระค่าอาหารด้วยค่ะ
ผมไม่มีเงินอ่ะ ผมไม่ได้เตรียมมา
ไม่มีเงิน แล้วคุณเข้ามาสั่งอาหารในนี้ทำไมคะ
ก็ผมเห็นร้านมันใหญ่ดีอ่ะก็เลยอยากมากินฟรีครับ
ไม่มีฟรีค่ะ ยังไงก็ต้องจ่ายเงิน นี่ถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายค่าอาหาร ทางร้านคงต้องแจ้งตำรวจนะคะ
โธ่คุณครับคุณจะเรียกใครมาผมก็ไม่มีเงินหรอก งั้นเอางี้ไหมครับให้ผมไปล้างจานที่หลังร้านได้นะ เป็นค่าอาหารเนี่ยผมล้างได้หมดเลยนะครับ นี่ คุณทำอะไรอ่ะ
ก็จะจ่ายค่าอาหารให้คุณไงคะ นี่มันเงินทั้งเดือนของฉันเลยนะ ฉันแค่ไม่อยากให้คุณติดคุกอะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับบุญคุณนี้ผมจะไม่มีวันลืมเลยครับ
ไปคุยกับไอ้สกปรกนั่นทำไม คุยนานด้วยนะ ต่อไปนี้ฉันขอสั่งห้ามไม่ให้เธอบริการคนสกปรกแบบนั้นอีก
แต่ว่า เขาเป็นลูกค้านะคะ
นี่ มันสกปรกไม่พอนะ แถมเนื้อตัวก็เหม็นอีกต่างหาก ร้านเราเนี่ยเป็นร้านอาหารหรูนะ เธออย่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเธอเข้าใจหรือเปล่า พลอย ไอเศษอาหารเหลือทิ้งเนี่ย เอาใส่กล่องแล้วไปวางหลังร้านทำไม ทำเพื่ออะไร
เออฉันจะเอาอาหารเหลือไปให้สุนัขจรจัดแถวนี้อะค่ะ ก็เลยแยกกล่องเอาไว้ ไม่ทราบว่าผู้จัดการมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าคะ
ที่นี่ร้านอาหาร ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ ถ้าเธออยากทำดีอยากเป็นคนดีเนี่ย ไปเปิดร้านอาหารแล้วทำเองนู่น ถ้าฉันยังเห็นเธอทำแบบนี้อีกครั้งฉันไล่เธอออกแน่ ไปทำงานได้ละ โสโครกจริง
เฮ้ย คุณ คุณมาที่นี่อีกทำไมอะเดี๋ยวฉันก็โดนผู้จัดการว่าหรอก
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาแม่ผมมาทำความรู้จักอ่ะแม่ผู้หญิงคนนี้แหละครับเขาจิตใจดีมากเลยนะให้ข้าวผมกินด้วย
แต่ว่าวันนี้ฉันให้ข้าวคุณกินไม่ได้แล้วนะ ไม่งั้นฉันโดนไล่ออกแน่เลยอะ ฉันว่าคุณกลับไปก่อนเถอะนะ
ป้าไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วนะหนู หนูช่วยป้าหน่อยเถอะ ป้าหิวจนไม่มีแรงจะเดินแล้ว
นะนะครับให้แม่ผมกินข้าวเถอะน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 ะช่วยแม่ผมนะครับ
ไม่ได้จริงๆค่ะ ฉันก็อยากจะช่วยคุณนะ แต่เงินที่ฉันมีอยู่อ่ะ ฉันก็จ่ายค่าอาหารให้คุณไปหมดแล้วอ่ะ
งั้น ไม่เป็นไรก็ได้ ผมเข้าใจครับ งั้นเดี๋ยวผมพาแม่ไปที่อื่นก่อนก็ได้ ไปแม่
เอ่อคุณ ฉันช่วยคุณก็ได้ค่ะ แต่ว่า คุณต้องออกไปกินข้างนอกนะ
ได้ครับได้เลยครับ
รอแป๊บนึงค่ะ
นั่งรอแม่
ถ้าอย่างนั้นตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ค่ะ
ฉันเคยสั่งเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าห้ามไม่ให้คนสกปรกแบบนี้เข้ามาในร้าน เธอคิดว่าคนพวกนี้มีปัญญาจ่ายเหรอ ไหนค่าอาหารอะ
ฉันไม่ได้เก็บค่าอาหารจากเขาค่ะ แต่ว่าผู้จัดการหักจากเงินเดือนฉันได้เลยนะคะ
แค่นี้ คงพอกับค่าอาหารสองจานนี้นะครับ
พอค่ะ นี่ค่ะผู้จัดการ
อย่าให้คนสกปรกพวกนี้เข้ามาในร้านอีกเป็นเด็ดขาด ฉันเตือนไว้เป็นครั้งสุดท้าย ไปทำงานในห้องครัวได้ละ
แต่ว่า งานตรงนี้ฉันยังไม่เสร็จเลย
เถียงเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้แม้ว่าฉันจะสั่งหรือจะพูดอะไรเนี่ยเธอก็ต้องทำตามเท่านั้น เข้าใจด้วยนะ
ค่ะผู้จัดการ ฉันขอโทษแทนผู้จัดการด้วยนะคะ อย่าไปถือสาเขาเลย ยังไงเขาก็ คงทำตามกฎอะค่ะ
คุณครับ ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ คุณโดนด่าโดนว่าถึงขนาดเนี้ย ทำไมคุณยังทนทำงานที่นี่ต่อไปอีกอะครับ
ที่ฉันต้องอดทนเนี่ย เพราะฉันมีภาระที่ต้องรับผิดชอบค่ะ ยายฉันต้องการเงินไปผ่าตัด เพราะฉะนั้นฉันจะถอยไม่ได้ค่ะ แล้วฉันก็เชื่อมาตลอด ว่าถ้าเราทำดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีตามมาเอง
งานหนักขนาดเนี้ยคุณก็ยังจะทนทำเหรอครับ
ฉันชอบงานบริการค่ะ
ผมเชื่อนะครับ ว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆในเร็วๆนี้ ขอให้คุณโชคดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้ทางร้านเราเนี่ยมีเมนูใหม่ด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ รับรองว่าคุณลูกค้าต้องชอบ คุณลูกค้าสนใจไหมคะ
สวัสดีครับ ผมอยากให้พนักงานคนนั้นน่ะ มาต้อนรับผมครับ
อ๋อเกรงว่าจะไม่ได้หรอกนะคะ พนักงานคนนั้นเนี่ยเป็นแค่เด็กเสิร์ฟค่ะ ระดับคุณลูกค้าแล้วเนี่ยต้องเป็นผู้จัดการอย่างดิฉันนะคะมาบริการค่ะ
ผมจะพูดอีกครั้งนะครับ ผมอยากให้พนักงานคนนั้น มาต้อนรับผมแทนคุณครับ
ถ้าคุณลูกค้าต้องการแบบนั้นเนี่ย ก็ได้ค่ะ สักครู่นะคะ พลอย เดี๋ยวเธอไปดูแลลูกค้าโต๊ะนั้นทีนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ชาย ฉันว่าน่าจะเป็นคนใหญ่คนโต บริการให้ดีด้วยล่ะ
ค่ะผู้จัดการ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า นี่ คุณคนเมื่อวานนี่ แล้วทำไมวันนี้แต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ผมก็แต่งตัวธรรมดานี่ คุณจำได้ไหม ที่ผมเคยบอกคุณว่า คุณจะได้รับการตอบแทนดีๆเร็วๆนี้ ผมให้คุณนะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณบริการดีมากเลยนะครับ
เงินมันเยอะเกินไปค่ะ
ไม่เยอะหรอกครับ ถ้าเทียบกับความดีที่คุณทำเนี่ย เงินนี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยวนะคะคุณลูกค้า พอดีว่าทางร้านเราเนี่ยมีกฎห้ามให้ทิปพนักงานเด็ดขาดนะคะ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาห้ามผมครับ ที่ผมให้เขาเนี่ยเพราะว่าเขาสมควรที่จะได้รับ คุณต่างหากล่ะเป็นผู้จัดการยังไง ทำไมเอาตำแหน่งมาข่มขู่เขาแบบนี้
คุณคะ ช่วยพูดจาให้เกียรติดิฉันหน่อยนะคะ ฉันเป็นผู้จัดการ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะสั่ง พลอย ไปล้างห้องน้ำได้ละ
แต่ว่าผู้จัดการคะ ฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ
ใช่ เขาเป็นพนักงานเสิร์ฟ เขาก็ต้องมีหน้าที่เสิร์ฟอย่างเดียว ถ้าคุณใช้เขาไปทำอย่างอื่น แสดงว่าตอนนี้คุณกำลังทำผิดกฎแรงงานอยู่นะครับ คุณครับ ผมขอชื่นชมความดีในตัวคุณนะ คุณสนใจมาทำงานกับผมไหมครับ ตอนเนี้ยแม่ของผมมีร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้เลยนะ ถ้าคุณสนใจมาทำเนี่ย ผมจะให้คุณมาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการเลยนะครับ
ฉันเหรอคะ แล้ว ทำไมถึงเป็นฉันล่ะคะ
ก็เพราะคุณเป็นคนจิตใจดี มีความรับผิดชอบสูง ผมเคยไปขอข้าวที่ร้านอื่นกินหลายรอบนะครับ บางร้านก็ปิดประตูใส่ผมบ้าง ไล่ผมกับแม่บ้าง ตั้งแต่ผมได้มาเจอคุณเนี่ย คุณทำให้ผมรู้นะครับ ว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมด ตอนเนี้ย แม่ของผมก็เห็นความดีในตัวคุณด้วยนะ ก็เลยอยากให้คุณมาเป็นผู้จัดการร้านเราอะ
ขอโทษนะคะ แต่พลอยติดสัญญาที่ร้านอาหารร้านนี้อยู่ ไม่ใช่ว่าคุณจะมาดึงใครไปง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ดิฉันว่าเชิญพวกคุณสองคนออกไปเลยดีกว่า
ไม่ค่ะ ฉันจะลาออก ฉันตกลงทำข้อเสนอกับคุณค่ะ แล้วฉันต้องไปเริ่มงานวันไหนล่ะคะ
ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่อะเริ่มได้เลยครับ
วันนี้เลยค่ะ ผู้จัดการคะ ฉันไม่อยู่แล้วเนี่ย ผู้จัดการคงต้องไปล้างห้องน้ำเองแล้วล่ะค่ะ เพราะฉันจะไม่ยอมถูกย่ำยีแบบนี้อีกแล้ว ฉันขอออกไปใช้ชีวิตใหม่นะคะ
ผมจะบอกอะไรให้นะครับ การเป็นผู้จัดการที่ดีเนี่ย ควรเข้าใจความรู้สึกพนักงาน ไม่ใช่ใช้อำนาจตัวเองกดขี่ข่มเหงพนักงานแบบนี้ คุณพลาดแล้วแหละ ที่เสียพนักงานดีๆแบบนี้ไปอ่ะ หวังว่าคุณจะคิดได้นะครับ เราไปกันเถอะครับ